ประกันชั้นหนึ่ง กรณีที่ไม่มีคู่กรณีหรือไม่สามารถที่จะระบุคู่กรณีได้นะคะเราจะต้องมีการจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกสำหรับแผลหนึ่งเหตุการณ์ นะคะถ้าเป็นค่าเสียหายส่วนแรกตามปกติหรือประกันภัยประเภทหนึ่งตามปกตินะค่าเสียหายส่วนแรกตามกฎหมายกำหนดเขาจะระบุไว้เลยว่าทุกบริษัทใช้เหมือนกันหมดนะ กรณีที่เราต้องการทำสีรอยขีดข่วนที่ไม่สามารถระบุคู่กรณีได้จ่ายค่าเสียหายส่วนแรก หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งเหตุการณ์ คำว่าเหตุการณ์ก็คือ ทางฝ่ายเคลมเนี่ยเขาจะรู้ว่าแผลไหนเกิดขึ้นก่อนและหลังเขาจะนับเหตุการณ์ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งเหตุการณ์สมมุติว่า รอยขีดข่วนที่เราไปโดนเนี่ยกันชนหน้าด้านซ้ายหนึ่งเหตุการณ์นะคะเขาก็จะเก็บจุดนั้นน่ะ หนึ่งพัน มีข้างๆอ่ามีข้างๆอีกหนึ่งเหตุการณ์เขาก็จะเจ็บเก็บจุดนั้นน่ะ หนึ่งพัน นะคะไปมีฝั่งนู้นฝั่งนี้ที่เราต้องการเก็บสีเนี่ยก็จุดละ หนึ่งพัน ต่อหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ เนาะแต่มันก็จะมีกรณีอ่าการทำสีรอบคันนะคะมันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของการรับประกันตั้งแต่แรกนะแต่หลายๆบริษัทเนี่ย อนุญาตหรืออนุโลมให้กับ ลูกค้าทำได้เนื่องจากมีการรับประกันภัยกันมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วแล้วไม่ได้เกิดการเคลมแล้วต้องการที่จะเก็บรอยต่างๆนะคะแบบนี้มันก็จะมีการอนุโลมให้เป็นบางกรณีได้เนาะในกรณีทำสีรอบคันแต่การทำสีรอบคันเนี่ย หลายๆบริษัทเขาก็จะเก็บค่าเสียหายส่วนแรกด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งค่าเสียหายส่วนแรกตรงนั้นน่ะเราก็ต้องดูว่าบริษัทเนี่ย จะคิดตามจำนวนไหนซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับการพูดคุยกันระหว่างเรากับบริษัทนะคะ แต่ละบริษัท ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับการพูดคุยการเป็นลูกค้าประวัติดีมาเป็นระยะเวลานานนะคะเขาอาจจะมี ในเรื่องของ ส่วนลดใดๆก็แล้วแต่เนี่ยให้เนาะซึ่งตรงนั้นขึ้นอยู่กับที่เราจะคุยหรือต่อรองกับบริษัทเอานะแต่ถ้าหากว่าเป็นการเก็บสีโดยที่ไม่มีคู่กรณีหรือไม่สามารถระบุคู่กรณีได้เนี่ย หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งเหตุการณ์ค่ะนะคะ